ประโยคภาษาเยอรมันใช้ในชีวิตประจำวัน สวัสดี Hallo สวัสดี Hi สวัสดีตอนเช้า Guten Morgen สวัสดีตอนเช้า Guten Morgen สวัสดีตอนบ่าย Guten Morgen สวัสดีตอนบ่าย Guten Morgen คุณเป็นอย่างไรบ้าง Wie geht es dir? ฉันสบายดีขอบคุณ Mir geht es gut, danke. คุณนอนหลับเป็นอย่างไรบ้าง Wie hast du geschlafen? ฉันนอนหลับดี Ich habe gut geschlafen. วันหยุดสุดสัปดาห์ของคุณเป็นอย่างไรบ้าง Wie war dein Wochenende? วันหยุดสุดสัปดาห์ของฉันเหนื่อยมาก Mein Wochenende war anstrengend. วันของเธอเป็นอย่างไรบ้าง Wie war dein Tag? วันของฉันสบายดี Mein Tag war in Ordnung. คุณกินข้าวเช้าเมื่อไหร่ Wann haben Sie Frühstück? ในตอนเช้า Am Morgen. ตอนเจ็ดโมง Um sieben Uhr. แล้วพบกันพรุ่งนี้ Bis morgen. Tschüss.